ในรอบเด็คือรอบชิงแโอ้าแล้วจันดูสว่าเที่ยวนี้รัเง็นเที่ยวเจติโทษหลังทางเสมอเสมอมาคนเลยเที่ยวลอกพแดเอสุกฟันหูเยอะไทยก็เจีมไปเจอ่สาวข้นใหม่ยาเอาแต่ด้ออกอเพื่อนว่าใครจะดีไทยใครจะตามใครก็รับมเขาบอกว่าจะขอ ม้อป่อยครับหนึ่งกระออเยอะทาอย่ากกู้ขี้สูสีทำเบียยทำเศษีย้ทามกนมากว่กของมาแล้ก็รอร้อเป็นลูกสอวสามพักกันอยู่เทหตุผลันเจ็จะหนีไม่พ้นสารอะไรคนหนี พาละเวยพาละวารักเองคอยเล่นสุดท้ายคอยเล่นสุดท้ายที่เป็นสายชัยเย้ยขึ้นตูดขึ้นตูดมาโวย้นตูดาโวยขึ้นตูดมาโวยขึ้นตูดาโวยขึนตูดมาโวยขึ้นตูดมาโวยขนตูดมาโวยขึนตูดมาโวยขึ้นตูดมาโวยขึ้นตูดมายขึ้นตูดมาโวย